สวัสดีค่ะ สวัสดีนะ สวัสดีทุกท่านที่กำลังจะเข้ามารับชมช่องสามสาวดาวซิ่งนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศของบ้านสามสาวในช่วงเช้าๆนะคะ ควานก็จะดูแลช้างนะคะในแต่ละเชือกนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะดูแลนะคะคุณแม่ละอองดาวนะคะด้วยการให้ยาบำรุงนะคะ แต่ละเชือกนะคะ แล้วก็มีวิตามินซีนะคะสำหรับน้ำทิพย์น้ำค้างนะคะ ก็ใส่กล้วยกันไปเลยนะคะ เพื่อที่จะให้น้องนะคะมี อาต้านนะคะ วิตามินซีนี้ก็เหมาะสำหรับช้างนะคะ ถ้าเป็นช้างโตก็จะเป็นชนิด 1,000 มิลลิกรัมนะคะ ก็ใส่เข้าไปในกล้วยเลยนะคะ คุณแม่ละอองดาวนะคะ ก็จะเป็นแคลเซียมนะคะ แคลเซียม ในทุกๆวันนะคะ ที่คุณหมอนะคะสั่งจ่ายเข้ามานะวันละ 10 เม็ดนะคะ นี่ เราก็จะทำหน้าที่ดูแลช้างแบบนี้นะคะ ทุกๆวันเลยนะคะ ควานก็ได้นำยานะคะใส่กล้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าคุณแม่ละอองดาวจะรู้ไหมว่ามียานะคะ นี่ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปป้อนเชือกต่อไปกันนะคะ นี่จะเป็นเจ้าน้ำทิพย์นะคะ เราก็จะใส่ยาวิตามินซีเช่นเดียวกันนะคะ โอ้โห ชอบใหญ่เลย ไม่รู้ด้วยซ้ำนะคะว่ามียานะคะ ขอแค่มีกล้วยนะคะน้องช้างก็ทานได้แล้วนะคะ ดูดูดูโอ้มีความสุขนะในการดูแลของควานนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ เราก็ต้องดูแลแล้วก็ใส่ใจเป็นพิเศษนะคะ ช้างไม่ว่าจะช้างเด็กนะคะ ช้าง วัยรุ่นนะคะ เราไปดูเชือกต่อไปนะคะสำหรับช้างท้องกันนะเจ้าน้ำค้างจอมพลังนะโอ้ยเขี้ยวนี่น่ากลัวมากๆเลยนะคะ กินเข้าไปน้ำค้างจะได้บำรุงลูกในท้อง นะคะกินวิตามินซีเดี๋ยวลูกออกมาก็จะได้ผิวขาวๆนะคะ นี่ก็เป็นการดูแลของครอบครัวสามสาวดาวซิ่งนะคะ กับน้องช้างทั้ง 4 เชือกเลยนะคะ